สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกแล้วกับผม Lonely Dogg นะครับ และคลิปนี้เราก็อยู่กันใน The Bloody Basketball นะครับเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่ง <laughs> เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เขาฝึกฝนบาสเกตบอลเพื่อการแข่งขันที่จะมาถึงนะครับ เขาฝึกฝนอย่างหนักหน่วงเลย ไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้พักเลย แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับเขา จะเป็นเหตุการณ์อะไร มันจะสยองแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราไปหาคำตอบพร้อมกับเขาเลยครับ สตาร์ทเลย มา มาถึงเหมือนเราอยู่ในบ้านไม้เหรอ ไม้ที่เป็นแบบเปลือกไม้ <laughs> ไม้จริงๆอะ อะไรวะ เมื่อกี้ตาฝาด อ๋อรถ ตกใจหมด มีแอปเปิลเขียวอยู่สองลูก กินได้ไหม กินได้ กินได้ โอ้อ๋อ หยิบของทุกอย่างในบ้านได้ โห แล้วบ้านเราแม่งแบบ ทำมาจากไม้แท้นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ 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 ไม่ไม่ เตียงนอนเรา หน้าต่างก็เป็นอย่างนี้เลยโอเค ออกจากบ้าน เราต้องไปซ้อม ซ้อมบาส เพื่อการแข่งที่จะมาถึง บาสแม่งเด้งเองด้วย และมีอะไรแดงๆตรงพื้นด้วยเลือดเหรอ โอ้ สกอร์ว่ะ อ๋อ จุดนี้ เราต้องยืนจุดนี้ เพื่อจะชูตใช่ไหม กดอะไรหยิบอ่ะ คลิกซ้ายหยิบ คลิกขวาชุด อ้าว ทำไมไม่ คลิก E อืม ว้าว ลงว่ะ ซ้ายหยิบ E ยิง ปุ๊บ เอ้า ทำไมไม่ได้แต้ม อ๋อ ต้องยืนตรงจุดด้วย อย่าล้ำเส้น เอาใหม่ เอาใหม่ ชุด อืม สองแต้มแล้ว ชุด ลงไม่ลง ชุด ว้าว ไม่ลง เสียงรถแม่งอย่างกับเสียง อะไรวะ แมงวัน อืม สี่แต้มแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ ซ้อมปกติ ทุย ปกตินะ ลงอีกแล้วอ่ะ เอาสักสิบแต้มไปเลยอ่ะ อืม โห เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดสิ หยุด ทำไมมันหมุนไม่ ไม่หยุดเลยวะ เฮ้ย เหี้ยรถ เตะได้ไหม ไม่เก็บไม่ได้อ่ะ ฮะ เก็บดิ เก็บลูกบาสไม่ได้อ่ะ ขึ้นไป โอ้โห อย่าให้ลูกบาสออกนอกสนามเดี๋ยวเก็บไม่ได้ อืม โอเค อืม ชุด เฮ้ย อะไรวะ หาลูกบาส กูซ้อมอยู่ดีๆของกู มันเกิดอะไรขึ้น ข้างนอกนั่น เกิดอะไรทำไมมันแดงไปหมดเลย นี่อะไร อุ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ตาใครก็ไม่รู้โผล่มาแล้วก็หายไปแล้ว แล้วลูกบาสฉันอยู่ไหน โคตรมืด รอยเท้า เพิ่งเหมือนเพิ่งเดินออกจากบ้าน บ้านเราก็ล็อก เราต้องตามรอยเท้านี่ไปสินะโอ๊ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ในบ้านมันทำไมมีแต่เลือดเต็มเลยวะ ใครมาทำอะไรกับบ้านเราเลือดเต็มเลย ตามเข้าไปในป่าดูดิ โอ้โห รั้วแม่งแหว่งขนาดนี้ไม่ใช่คนแล้วแหละ จะตามไปอีกเหรอว่ากูเลือดเต็มเลย มีทางลงใต้ดินด้วย ต้องลอย เนี่ยลูกบาส เฮ้ย ทำไมมึงกิ้งไปอย่างนั้นน่ะเหมือนมีอะไรดึงดูดให้มันกิ้งเข้าไป ให้เราตามเข้าไป ตามเข้าไป เจอ เจอ อะไรวะเมื่อกี้กิ้งใส่หน้า อุ้ย ไปทางขวาด้วย เสียงอะไรข้างหลังกูวะ อย่าบอกนะ เฮ้ย ไม่เดินไม่ได้อะ อ้า เฮ้ย ไปทางไหนอะไปทางนี้เหรออะไรวะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ อย่างกับไอ้มดแดงกูยังจะตามลงไปอีกวะเนี่ยนี่ไงลูกบาส กำแพงมีอะไรไม่รู้เครื่องหมายมากกว่ามากกว่าน้อยกว่าอยู่ด้วย นี่อะไรอะโอ้โห เก้าอี้เสียบตูดเหรอ เฮ้ยสัญลักษณ์อะไรบางอย่างวะ แปด หก เจ็ด เก้า หยิบลูกบาสไป แปดหกเจ็ดเก้าวะคืออะไรอะ เฮ้ย ใครครับคุณคือใคร รหัสบ้านแน่เลยเราต้องกลับบ้านใช่ไหมเพื่อเอารหัสนี้ไปใส่เราค่อยๆเดินออกไปอันนี้ใช่ไหมทางออกจำได้อยู่โหทำไมเลือดมันเยอะจังวะทางออกทำไมมันไกลจังเลยวะเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยเออถึงสักที ไหนวะ ต้องมโอ้ยโอ้ย ไฟใช้ได้แล้ว เย้ไม่ไง บ้านเรา แปดหกเจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมันเด้งเด้งวะ อย่าบอกนะ เอาไงดี เราต้องเข้าบ้านใช่ไหม ไม่ได้วะ ต้องไปวะ ทางนั้นวะ ต้องไปวะ นี่เหรอ ลูกบาสไว้แล้วกลับบ้านเหรอ อ๋อ โอเค เอาลูกบาสไปคืนแล้วกลับบ้านนะ ได้ปะเนี่ย ไม่ได้อะ เข้าบ้านไม่ได้ Go home เนี่ยเข้าทางนี้ก็ได้เนี่ย มุดเข้าไปได้เนาะ นี่ไม่ใช่บ้านเราเหรอ ก็บ้านเรานะ อะไรวะ เฮ้ย อ๋อ นี่ไง รหัส อ๋อ หก ต้องอ่านบนโต๊ะก่อนแล้วค่อยอ่านกำแพงอ่ะ หก แปด เนี่ย เจ็ด แล้วก็เก้า เออ อะไรวะ มีโน้ตทิ้งไว้ Don't look door อย่ามองไปที่ประตู อย่าบอกกูนะ เออ เปิดไฟก็ไม่ได้ อย่ามองไปที่ประตู ประตูมีอะไร เขาเตือนไม่ฟัง End game โอซามะ เขาเตือนไม่ฟัง บอกอย่ามองไปที่ประตู จบง่ายๆเลย ไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบซ้อมอะไรดึกๆนะครับ ระวังตัวไว้ <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมมาจนจบคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้มีผลงานใหม่ๆมาให้ดูกัน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ